วัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับเพจ Lucky Toy นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวรถจิ๊ปนะครับ ตัวนี้สเกลนะฮะของเขาจะอยู่ที่1:12นะครับขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ระบบ ส่งสัญญาณนะครับ เป็นคลื่นความถี่ใหม่ 2.4 นะครับ รุ่นนี้จะเป็นสี เงินครับ นี่ผมแกะออกมาแล้วนะ ตัว body ด้านในจะเป็นอย่างนี้ เป็นการกระแทกนะฮะ สีค่อนข้างสวยนะครับ โอ้โห ถ้าสายเที่ยวสายลุยนี่คือห้ามพลาดเลยนะฮะ ด้านในนะฮะเนี่ยแกะกล่องออกมานะฮะ ระบบโช้คนี่ค่อนข้างนิ่มนะฮะ อารมณ์แบบว่าสไตล์แบบ สายลุยสายลุยครับผม ในส่วนของยางนี่จะเป็นยางจริงนะฮะ บีบดูนี่ฮะ เป็นยางจริงนะครับ มาดูใต้ท้องรถกันดีกว่า เป็นระบบ สิ่งที่เขาให้มานะฮะ เป็นระบบโช้คนะฮะ สามารถเล่นในพื้นที่สมบุกสมบันนะครับ สายลุยเนี่ยได้หมดเลยนะฮะ สามารถลงลุยได้เลย สิ่งที่แถมมานะครับก็จะเป็นตัว เรียกว่า option ชุดแต่งดีกว่านะฮะ จะเป็นในส่วนของเรื่องไฟนะครับ ที่สามารถติดตกแต่งได้ในส่วนของราวหลังคานะครับ แล้วก็ตัวกระจก option เสริมให้ตกแต่งกันด้วยนะครับ แถมมาในกล่อง แล้วก็ตัวรีโมทจะเป็นทรงไกปืนนะครับ ระบบคลื่นความถี่ใหม่เป็น 2.4 ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รถสไตล์จิ๊ปนะฮะลุยสายลุยสายลุยป่าอย่างเงี้ยฮะเอาไปตั้งโชว์ก็ดีนะฮะเอาไปเล่นก็ได้นะครับ ตัวนี้ สวยนะครับสเกล ค่อนข้างที่จะแบบเอามาได้เหมือนจริงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ทำมาเหมือนจริงครับ ตัวนี้เดี๋ยวลองดูรายละเอียดทั้งคันนะครับ ตัวแบตเตอรี่ก็แถมมาในกล่องนะครับ พร้อมกับสายชาร์จนะครับ ถ้าท่านใดเลยสนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้นะครับที่เพจ ขอบคุณครับ